ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาครับผม กำลังจะย้ายบ่อครับพี่น้อง ย้ายบ่อไปอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี้ หมดดินแล้วครับ บ่อนี้ได้ประมาณสองร้อยเที่ยว ดินมันมันมันมีหน่อยครับผมย้ายไปอีกบ่อหนึ่งครับผม